มีรัศมีทองสลับตามระหว่าง ด้านหลังเป็นพระมหา ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาท ขอเชิญท่านภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2567 ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเรียนเชิญ ผู้ว่าราชการเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ผู้เข้ารับเรียนเชิญครับ
การพิเศษ 4 นางจิตนิภา 12 นางสาวมนพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ
รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ให้กับพวกเรานะครับขอให้พระองค์ ชั้นสายสะพาย ข้าราชการบุคคลทั่วไปเราก็มี ได้4สายเนาะท่านสายหนึ่ง ตระกูล มงกุฎไทย ช้างเผือกก็จะได้ไป มงกุฎก่อนแล้วก็ช้างในส่วนของ ตระกูล มีเริ่มต้นพระราชทานมาตั้งแต่ปี 2412 ตั้งแต่ปีตาภรณ์ช้างเผือกจิตรกรมงกุฎไทย ทวีปิยา ที่ตระกูล มงกุฎไทยที่ท่านถือเนี่ยสายหนึ่ง เป็นชั้น ท่านตอนต้นว่าต้องคืนใช่ไหมท่านได้สายสูงขึ้นท่านต้องคืนท่านเสียชีวิตทายาทท่านต้องเอาไปคืน
อีกครั้งนะครับหนึ่งสอง อีกครั้งครับหนึ่งสอง